สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เสียงแหบเลยไม่ค่อยสบาย เมามอย มามอยสิลูก เมามอย
พิกาพิกา
พูริเคียว <laughs> ตอนนี้พูริเคียวเป็นตัวอะไรแล้วคะ โดกิโดกิพูริเคียวใช่ไหม น้องอายชอบสีอะไรคะ
ชอบสีชมพูค่ะ
ชอบสีชมพูเหรอคะ สีชมพูชื่อพูริเคียวอะไรคะ
ชื่อว่าฮาโตะค่ะ
เคียวฮาร์โตะเหรอคะ น้องอาย น้องอาย น้องอายมีน้องอากาจังแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรรู้เปล่า
ฮานาจังค่ะ
อันนั้นของน้องอายใช่ไหม อันนั้นลูกของน้องอายใช่ไหม แล้วน้องของน้องอายล่ะ น้องน้องอายอ่ะ
อิคุยะค่ะ
ริคุยะเนาะ ชื่อภาษาไทยอะไรคะ
น้องกายค่ะ
ชื่อน้องกายเนาะ น้องกายน่ารักไหม
เด็กน่ารักค่ะ
แล้วน้องอายรักน้องกายไหมคะ
รักน้องไอค่ะ รักน้องกายค่ะ
<laughs> เนาะ น้องอายช่วยแม่เนาะ ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมด้วยเนาะ น่ารัก เก่งที่สุดเลยเนอะ ใจดีกับน้องเนอะ น้องอายเนอะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าน้องกายกันดีกว่า เนอะ เอา ไปดูน้องกายกันดีกว่าเดี๋ยวนะ น้องกายหลับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เปิดหน้าหน่อย สวัสดีครับ ชื่อน้องกาย อันนี้สำหรับคนที่ติดตามกันใน YouTube แล้วไม่ได้ตามในแฟนเพจก็จะไม่รู้ว่าเราคลอดแล้ว ดูหน้าสิ หลับก่อนหน้าเหมือนใครเนี่ย เป็นไงดูจมูกซะก่อน โด่งเป็นสั้น ก็คลอดน้องกายมาได้เกือบได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว คลอดไปเมื่อวันที่ 23 เดือนที่แล้วค่ะ น้ำหนักตอนคลอด 2,600 ตอนนี้ก็ น่าจะ 2,600 เหมือนเดิมละมั้ง หรืออาจจะ 2,700 แล้วก็ไม่รู้ น้องกายก็สุขภาพแข็งแรงดี หัวสวยงาม น้องอายน่ารัก ช่วยเลี้ยงน้องเป็นอย่างดี ตอนนี้คุณนายปลาดิบก็อยู่เดือนนะคะ 1 เดือนไม่ออกจากบ้าน ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปทำอะไร เพราะว่าต้องตื่นให้นมลูกอยู่ตลอด อ้าวชู ต้องตื่นให้นมลูกตลอด เวลา ใช่ไหม เดี๋ยวนี่แหละเอาลูกมาอวด แล้วก็เดี๋ยวไว้ว่างๆ หายดีเมื่อไหร่แล้วก็จะเอาทำคลิปมาให้ดูอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายสิคะน้องอาย สวัสดีค่ะ